สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวเด่นเป็นกระแส ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข่าวสารใหม่ๆ ปรเมศชี้คดีลุงพลหากคิดสู้ในชั้นอุทธรณ์ฎีกา เป็นไปได้ยากที่จะหลุด ล่าสุดนายปรเมศวร์อินทรชุมนุม อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด ให้ความเห็นกรณีศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกลุงพล2ข้อหารวม 20 ปี ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่า คดีน้องชมพู่การที่ศาลตัดสินแบบนี้แสดงว่าพฤติการต่างๆในเหตุการณ์ชัดเจนแล้ว คดีอาจไม่จำเป็นจะต้องมีประจักษ์พยานเสมอไป แต่มีพยานแวดล้อม และโดยเฉพาะนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ ซึ่งมีความสมเหตุสมผล เช่น การชันสูตรพลิกศพ ซึ่งคดีของน้องชมพู่แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตจากการขาดอาหารและน้ำ หากย้อนกลับไป ในวันที่เจอศพน้องชมพู่ลุงพลเป็นคนขึ้นไปเจอศพคนแรก และมีการพูดด้วยว่าน้องน่าจะขาดอาหาร ซึ่งน่าสังเกตว่าลุงพลรู้ได้อย่างไร และพูดออกมาตรงกับ การชันสูตรพลิกศพ นอกจากนี้ลุงพลยังมีการพูดพยายามเบี่ยงประเด็น ว่าคนร้ายเป็นชายอายุ 30 ปีแบกเป้ หากวิเคราะห์พฤติการของลุงพล เฉพาะช่วงเวลาที่เจอศพก็พบพิรุธแล้ว ประกอบกับผลการตรวจเส้นผมของน้องชมพู่ที่พบในที่เกิดเหตุ และที่พบในรถของลุงพลตรงกัน ยิ่งทำให้หลักฐานมัดตัวลุงพลแน่น นอกจากนี้อาจารย์ปรเมศบอกอีกว่าหลังจากศาลมีคำพิพากษาลงมาแล้ว ต้องชื่นชม สื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวไล่เรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์ต่างๆนำมาเทียบเคียงกับคำพิพากษา ยิ่งทำให้เห็นชัดว่าใครคือคนร้าย ส่วนแรงจูงใจสื่อก็มีการไปสัมภาษณ์ตำรวจ ชุดคลี่คลายคดี และนำเสนอแล้วว่ามาจากน้ำผึ้งหยดเดียว และเป็นการควบคุมอารมณ์ตนเองไม่อยู่ ทำให้เหตุการณ์บานปลาย ซึ่งอาจารย์ปรเมศมองว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างละเอียดรอบคอบและองค์ประกอบชัดเจน ครบทุกมิติแล้ว ลุงพลรอดยาก หากลุงพลจะสู้ก็มีสิทธิ์ทำได้ แต่โอกาสต่อสู้จนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกา อาจารย์ปรเมศมองว่าเป็นไปได้ยาก เพราะจากการอ่านคำพิพากษาใช้เวลาค่อนข้างนาน เชื่อว่าคำพิพากษาฉบับเต็มมีความละเอียดรอบคอบ ครบทุกมิติแล้วและเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมาก และหากจะสู้จนถึงขั้นหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกา ต้องยื่นพยานหลักฐานหักล้างให้กับศาลตั้งแต่ศาลชั้นต้น เปิดนาทีชมพู่ถูกทิ้งหมอยันสุดทรมานตัวเกร็งขวัญเสียหาพ่อแม่ ทีมข่าวได้พูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์ จรัสชัยศรีหรือหมอหมู อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือมสว พร้อมเผยว่า สำหรับเด็กแบบน้องชมพู่มีการหายตัวไปในวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 63 แล้วก็มาพบศพในวันที่ 13 ซึ่งมีการคาดว่าน่าจะเสียชีวิตไปแล้วประมาณสัก 3 วันตอนนั้นเป็นข้อมูลทางแพทย์นิติเวชกับผู้เชี่ยวชาญที่ได้จากการดูของเรื่องตัวหนอนตัวต่างๆที่พบ พร้อมมีการระบุว่าตรวจแล้วพบเพียงแค่บาดแผลช้ำที่ศีรษะเพียงเล็กน้อย ดูจากลักษณะภายนอกศพเริ่มเน่าและมีลักษณะให้เห็นว่าน่าจะเป็นจากการขาดน้ำประกอบกับในกระเพาะอาหารพบว่ามีของเหลวอยู่ในกระเพาะอาหารปริมาณที่น้อย ถ้าตามข้อมูลน้องได้ทานอาหารมื้อสุดท้ายตอนเช้า 9 โมง ซึ่งก็อาจไม่ได้มาก แล้วก็คาดว่าน้องน่าจะเสียชีวิตจากการขาดน้ำหรือขาดสารอาหาร แต่ถ้าเกิดมองในภาพมันก็มี2มิติ น้องได้ทานมื้อสุดท้ายเมื่อวันที่ 11 ตอน 9 โมง เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้ตัวน้องเดินขึ้นบนนั้น นี่คือปัจจัยหนึ่งนอกเหนือจากคำว่าเด็กอายุ 3 ขวบไม่น่าจะขึ้นไปได้ ขณะเดียวกันก็เป็นปัจจัยหนึ่งคือเรื่องของพลังงานที่ไปเกี่ยวข้องว่าอาจจะไม่เพียงพอให้น้องมีพลังงานเพียงพอที่จะขึ้นไปได้ ประกอบกับในช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝน แต่ตามข้อมูลก็บอกว่าช่วงเวลาก็ค่อนข้างอากาศร้อนทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำได้มาก ถ้าถามว่าโดยปกติทั่วไปถ้าเป็นผู้ใหญ่ตามข้อมูลที่มีการทำโดยทั่วไป ก็คือขาดน้ำเนี่ยประมาณ 1 สัปดาห์เสียชีวิต ขาดอาหารประมาณ 1 เดือนเสียชีวิต แต่มีตัวเลขบวกลบคือในแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะขาดน้ำ 5 วันหรือ 6 วัน แต่พอเป็นเด็กการขาดน้ำจะรุนแรงมากกว่าผู้ใหญ่ เนื่องจากร่างกายของเด็กจะมีองค์ประกอบมากกว่าในตัวผู้ใหญ่ แล้วร่างกายจะมีผลกระทบมากกว่าที่จะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำได้เร็วกว่าผู้ใหญ่ เพราะในกรณีแบบนี้จึงมีโอกาสที่จะทำให้เด็กสูญเสียน้ำได้มากกว่า ในขณะเดียวกันระบบสมดุลในร่างกายของเด็กก็ควบคุมไม่ได้ดีเท่าผู้ใหญ่ เพราะเช่นนั้นการขาดน้ำไม่มาก หรือขาดน้ำระดับหนึ่งก็จะทำให้เด็กอันตราย ถึงอาการของคนที่ขาดน้ำขาดอาหารนั้นในเบื้องต้นคือเรี่ยวแรง ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวหรือขยับเขยื้อนตัวเองได้เหมือนปกติ ขณะเดียวกันถ้าเกิดในช่วงท้ายๆตามข้อมูลของคนที่มีการขาดน้ำหรือขาดสารอาหารก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบสมองเข้าไปด้วย จะมีประสาทหลอนเห็นภาพเลย ในบางกรณีที่มีการรายงานคือเด็กไม่ค่อยอยู่ในสภาพที่อ่อนแรง แล้วก็ต้องอยู่กับที่เคลื่อนไหวก็ค่อนข้างลำบาก สำหรับคดีน้องชมพู่โดยคนทั่วไปก็น่าจะเข้าใจได้ว่าการที่เด็กขึ้นไปอยู่บนเขาซึ่งข้อมูลน่าจะมีอากาศร้อนและเด็กขาดน้ำขาดสารอาหารซึ่งคนโดยทั่วไปก็น่าจะเข้าใจได้ว่าน่าจะทำให้เสียชีวิตก็เป็นการเข้าข่ายทรมานเพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนหรืออัยการหรือศาลท่านจะพิจารณาในมุมมองลักษณะว่ามีเจตนาไหมแต่ถ้าเกิดเข้าข่ายไม่เจตนาก็คิดว่าในส่วนตรงนี้มันจะคงจะหลุดในส่วนของคำว่าเข้าข่ายเรื่องการทรมานไปด้วย แต่ถ้าเจตนาไปทิ้งเอาไว้คนทั่วไปต้องทราบว่าการเอาเด็ก3 ขวบไปทิ้งบนที่สูงที่อากาศร้อนก็ขาดน้ำขาดสารอาหารมันเป็นความทรมานอย่างมากเพราะว่าอากาศร้อนตัวหนอนมาวางไข่แล้วก็กลายเป็นตัวมันจะมีช่วงเวลาของมันแล้วมาวัดขนาดเพื่อจะย้อนดูระยะเวลาว่าเป็นการเสียชีวิตมากี่วันเพราะฉะนั้นในขบวนการเน่าประเด็นของน้องชมพู่ที่มีการตัดสินในแง่ของการตรวจทางการแพทย์การเสียชีวิตที่มาจากการขาดน้ำหรือขาดสารอาหารเนื่องจากว่าการตรวจของแพทย์ก็ชัดเจนว่ามีบาดแผลฟกช้ำที่หนังศีรษะเพียงเล็กน้อยซึ่งการพิจารณาไม่ได้มีการเขียนเกินกว่าความเป็นจริงที่ควรจะเป็นในเรื่องของการเสียชีวิต ชุดสืบจับโป๊ลุงพลรู้ตั้งแต่แรกอุ้มเด็กแชร์2 ชั่วโมงปริศนาพลิกจากเหยื่อเป็นอาชญากร พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาล ในฐานะหนึ่งในชุดสืบสวนสอบสวนคดีน้องชมพู่เปิดเผย ว่าหลังศาลมีคำพิพากษาให้จำคุกลุงพล การสืบสวนสอบสวนทำเป็นคณะทำงานภายใต้การนำของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขอดีตผบ.ตร.ซึ่งแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุรู้ดีว่ามีแรงจูงใจอะไรซึ่งตำรวจก็วิเคราะห์ฟันธงไปว่าตัวผู้ก่อเหตุพาตัวน้องชมพู่ผู้ตายไปที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ส่วนรายละเอียดยังมีอีกมากที่อยู่ในสำนวน และผู้ก่อเหตุให้การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็นบุคคลเดียวที่ไม่สามารถให้การยืนยันวันเวลาช่วงที่เกิดเหตุได้อย่างชัดเจนซึ่งจริงๆเข้ากับทฤษฎีของเหยื่อวิทยาเขาจึงเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุดจนกระทั่งผันมาเป็นผู้ต้องหา ส่วนเส้นผมที่ตรวจเจอเป็นไปไม่ได้ที่ลุงพลจะไม่รู้มาก่อนว่ามีการตรวจเจอเพราะการตรวจผู้ที่ตรวจเป็นเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจะต้องมีการตรวจเก็บทำบันทึกต่อหน้าตัวผู้ก่อเหตุวันนั้นย่อมต้องรู้ว่าตำรวจและกองพิสูจน์หลักฐาน เก็บของกลางอะไรได้บ้างขณะที่พยานหลักฐานในคดีนี้มีเยอะมากเราใช้เวลาทำเกือบ3 เดือนละเอียดทุกขั้นตอนและไม่ใช่แค่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นเรามีผลแม้กระทั่งของเหยื่อ8 ข้อ ยกตัวอย่างคือตัวน้องเองไม่สามารถเดินไปจุดเกิดเหตุได้แน่นอนและตัวน้องจะไม่ไปกับคนแปลกหน้า แม้กระทั่งคนแปลกหน้ามาขออุ้มน้องจะมีอาการส่งเสียงร้องโวยวาย เพราะฉะนั้นเราก็มีเป้าต้องสงสัย เป็นกลุ่มเป้าหมายอยู่ เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องสงสัยที่สุดคือ ตัวผู้ก่อเหตุเอง และสิ่งที่เป็นสาระสำคัญจริงๆ เราก็เคารพการตัดสินใจของศาล และขอยืนยันว่าตำรวจไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับตัวจำเลยมาก่อน และวันนี้พวกเราคืนความเป็นธรรมให้กับน้องชมพู่และครอบครัวแล้ว ส่วนหลักฐานเด็ดคือการตรวจแบบ ซินโครตรอน เครื่องมือนี้ได้รับจากญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีมาตรฐานใช้ในการตรวจ และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีแค่ประเทศไทยที่ใช้ ซึ่งทำให้ตรวจรอยตัดของเส้นผมและตรวจได้ว่าเป็นเส้นผมมาจากเส้นเดียวกันหรือไม่ ส่วนรายละเอียดต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนอธิบาย แต่หลักฐานชิ้นนี้ถือเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่สุด จากแสงซินโครตรอนเหมือนเส้นหนึ่งเจอกับจำเลย เส้นหนึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วมันสามารถต่อกันได้พอดี เป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญ และมีข้อมูลเหยื่อวิทยา และตัวคนร้ายที่กลับไปกลับมา รวมถึงภูมิศาสตร์อาชญากรรม จุดนั้นรวมทั้งบ้านน้องชมพู่ ถ้าเป็นคนแปลกหน้าหรือคนไม่เคยไปมาก่อนไม่สามารถไปได้ ตำรวจขึ้นไป ถ้าไม่มีคนนำยังหลงเลย ขนาดอยู่มา3 เดือน ล่าสุดเคราะห์ซ้ำกรรมซัดช่อง YouTube ใหม่ลุงพลป้าแตนโดนปิดอีก แถมพ่วงอีกช่องด้วย จากกรณีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาป้าแตนหรือนางสมพรหลับโพภรรยาของลุงพลได้ออกมาอัดคลิปแจ้งข่าว หลังช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ถูกปิด เผยแพร่ผ่านช่อง YouTube มนโอม ซึ่งมีคนติดตามกว่า 164,000 คน คลิปวิดีโอ 6,800 รายการ ป้าแตนถึงขั้นนั่งกุมขมับ โดยตั้งหัวเรื่องคลิปนี้ว่า ช่องลุงพลป้าแตนโดนปิด รับชมได้ที่ช่องนี้ ลุงพลป้าแตน Channel คลิกลิงก์ด้านล่างในคอมเมนต์ โดยป้าแตนเผยในคลิปบางช่วงบางตอนว่า สิ้นปีเก่าก็ทิ้งสิ่งเก่าไว้ ช่องลุงพลป้าแตน Channel ถือเป็นช่องใหม่ เป็นน้องคนสุดท้อง ต่อจากช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ที่ถูกปิด และช่องมนโอม ซึ่งเป็นช่องของลูกชาย ดังนั้นอยากให้ FC มาช่วยกันติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ช่วยซื้อสินค้าด้วย สำหรับช่องทางการติดตาม จะอยู่ในช่องแสดงความคิดเห็น จะลงลิงก์เอาไว้ให้ นอกจากนี้ยังได้เปิดภาพคู่ของลุงพลและป้าแตน ที่จะใช้เป็นภาพโปรไฟล์ให้ FC ได้ชม เพื่อป้องกันการติดตามผิดช่องทางอีกด้วย ล่าสุดตรวจสอบเข้าไปที่ช่องใหม่ดังกล่าวก็ได้พบว่าช่องโดนปิดอีกแล้ว และช่องแฟนคลับรายใหญ่ที่มีคนติดตามเกิน 100,000 คน ก็ถูกปิดไปพร้อมๆกันด้วย หมาดๆเลยทีเดียว งานนี้จะเป็นอย่างไรต่อนั้นก็คงต้องรอติดตามความคืบหน้าจากทางลุงพลและป้าแตนต่อไป พระบุญมาพูดถึงลุงพลหลังเห็นพฤติกรรม แต่ไม่มีใครเชื่อ จากกรณีที่ศาลมุกดาหารนัดฟังคำพิพากษาในคดี พนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภา หรือลุงพล และนางสาวสมพรหลับโพหรือป้าแตน สองสามีภรรยาเป็นจำเลยที่ 1 ถึง 2 กรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยศาลพิพากษาว่าจำเลยที่ 1 มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 และ 317 วรรคแรก ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำคุก 10 ปี ฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา ปราศจากเหตุอันควรจำคุก 10 ปี ส่วนจำเลยที่ 2 ยกฟ้อง ล่าสุดพระอธิการบุญมาเจ้าอาวาสวัดกกอกพยานในคดีอีกราย ได้เผยกับ สำนักข่าวว่าตนยังยืนยันเหมือนเดิม ว่าในวันที่น้องชมพู่หายไป ตอนที่ลุงพลมาที่วัด ลุงพลได้ทราบข่าวว่าน้องชมพู่หายแล้วจริงๆ ส่วนเรื่องเวลาที่เจอลุงพล ตัวเองก็ยืนยันเหมือนเดิม โดยพระบุญมาบอกอีกว่าตอนนี้ตัวเองก็ขอให้ดวงวิญญาณของน้องชมพู่ไปสู่สุคติ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะไม่มีใครพาน้องชมพู่ไปบนภูเหล็กไฟก็ได้ เพราะในอีกแง่มุมเขามองว่าน่าจะเป็นเรื่องลี้ลับ เพราะตอนตัวเองเล็กๆ ตอนนั้นยังเป็นฆราวาสอยู่ ที่หมู่บ้านของตัวเองก็เคยมีเด็กผู้หญิงหายไปบนเขา 3-4 วันแบบนี้มาแล้ว สุดท้ายก็มาเจอว่าเป็นศพ ทางที่ไม่มีใครพาขึ้นไปบนภูเขา โดยพระบุญมาไม่ขอออกความคิดเห็นเรื่องศาลตัดสิน เพราะทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานและกระบวนการทางกฎหมาย